และมาดูกันนะครับว่าของข้างในนะครับมีอะไรนะครับ เพื่อนๆผู้ที่กดติดตามก่อนนะครับ ก็จะมีสิทธิ์นะครับ ได้เข้าถึงนะครับ สินค้าชิ้นนี้ก่อนนะครับ รีบกดติดตามนะครับ ติดตามแล้วมาดูกันว่าข้างในนี้นะครับ มีอะไรนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่สนใจนะครับ รีบๆได้ก็รีบนะครับด่วนๆก็ด่วนๆนะครับ ในกล่องไม่มีแล้วนะครับ เรามาลุ้นกันต่อว่าในนี้เป็นอะไร น่าจะเป็นแบงค์เป็นแหนบแหนบนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่เห็นก่อนนะครับ ก็จะได้สิทธิ์นี้ไปนะครับ รีบเลยนะครับ รีบกดติดตามและรีบมาดูกันว่าราคาชิ้นนี้จะเท่าไหร่นะครับ นั่นแหละ นี่ก็คือ โอ้ย ครั้งแรกเลยนะครับ ที่ได้มานะครับ ครั้งแรกที่ได้มาเลยนะครับ แบงค์นะครับ ห้าบาทนะครับ แบงค์ห้าบาทนะครับ อยู่ที่นะครับ ไม่ผ่านใช้นะครับ ยู เอ็น ซี เรียงเลขนะครับ ที่สำคัญก็จะเป็นเลขเก้าด้านหน้าแบบนี้นะครับ ด้านเก้าด้านหน้าแบบนี้นะครับ แหนบละ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่เห็นนะครับ แหนบนี้นะครับ สามหมื่นนะครับ ห้าพัน บาทนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆซื้อใบเดียวนะครับ สามร้อย บาทนะครับ แบงค์ห้าบาทหลัง วัดครับ